ก็สัปดาห์ที่แล้วก็หยุดไป2วัน ก็โดยพระคุณของพระเจ้าที่พระเจ้านำแล้วก็เราก็มีความรู้สึกในใจในการหยุดครั้งนี้ว่าพระเจ้าเฮ้ยพระเจ้าอยากให้ ผู้รับใช้ของพระเจ้าไปเที่ยว ก็คือน้องอีฟไปเที่ยวแล้วก็ไปเที่ยวกันที่สวนสัตว์ ก็รู้สึกตลอดทั้งวันเลยโหพระเจ้าวันนี้พระเจ้านำมากวันนี้พระเจ้าแบบพระเจ้าอยากให้ไปพักผ่อน แล้วก็พระองค์อยากให้ไปเห็นสิ่งทรงสร้างของพระองค์พระองค์อยากให้ เราได้พักผ่อนแล้วก็อยู่ในการทรงสถิตในพระเจ้านะครับ ก็ตลอดการเดินทางเราเดินทางอย่างแบบราบรื่นมากทั้งที่กิน ก็ตามที่เราแวะ กินอาหารก็ตามเราแบบโหในทุกอย่างเหมือนพระเจ้าจัดเตรียมแบบ ร้อยเรียงแบบว่าสวยงามมากนะครับ ในการที่เราแค่แวะกินข้าวตอนก่อนที่เราจะไปเที่ยวสวนสัตว์กัน และก่อนที่จะถึงสวนสัตว์เนี่ยเราก็แบบ บอกพระเจ้าพระเจ้าลูกขอ ถ้าเป็นอย่างนั้นลูกขอที่จอด ที่อยู่ข้างหน้า
เพราะคนมันเยอะมากวันนั้นเป็นวันหยุดคนเยอะมาก
สวนสัตว์ แบบที่ลูกเดินไปก็ซื้อตั๋วได้เลย เราก็เคลมกับพระเจ้าเราขอกับพระเจ้าพระเจ้า
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้วันนั้น
ลูกเชื่อว่าพระองค์เนี่ยวันนี้พระเจ้าเนี่ยทรงเมตตาเราให้เรามาอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นลูกขอ ที่ การเที่ยววันนี้หรือว่า ในการที่เราไปจอด รถเนี่ยก็ตามเนี่ยขอที่พระเจ้าจะให้ที่จอดที่อยู่ข้างหน้าที่แบบเราแค่เดินไม่กี่ก้าวก็ไปซื้อตั๋วได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็วนหนึ่งก็คือไม่ได้วนเยอะเลยนะครับ ก็คือแค่วนไปหาที่จอด
ทั้งที่คนอื่นเบนจามินอธิบายทั้งที่คนอื่นจอดไกลมากเลยจอดแบบกลางทุ่งนา
ใช่ครับ ใช่ครับ ครั้งที่แล้วที่ผมมา เมื่อไม่ใช่โอ้โหที่จอดอยู่อีกฝั่งหนึ่งของคือมันเป็นลานที่ใหญ่เป็นกว้างมากแล้วก็
หาที่จอดยาก
มันจะมี แบบที่จอดหลายหลายคันมากมีที่จอดรถเยอะมาก
หลายที่
นะครับ มันเหมือนจะมีสองสนามเป็นสนามใหญ่ๆเพื่อจอดรถนะครับ ในครั้งก่อนหน้าที่ผมมาก็คือผมมาบ่อยเนาะ ก็ หลายๆครั้งก็ได้ไปจอดไกลๆซึ่งต้องเดินเดินไปไกลกว่าจะถึงรถอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าคือพอเราวนมา แค่ วนเพื่อหาที่จอดเฉยๆพระเจ้าตอนที่ผมกำลังจะผ่านที่ที่มันเป็นจุดเข้าสู่สวนสัตว์ที่เป็นที่จำหน่ายตั๋วครับ ก็มีรถขับออกมา เพื่อเขาออกเขาเที่ยวเสร็จแล้วเขาก็กลับใช่ไหมผมก็เสียบเลยปุ๊บ
เออ
<laughs> ขอบคุณพระเจ้าที่
ขอบคุณ อัศจรรย์
อันนี้ก็แค่เรื่องจอดรถนะครับแล้วก็ มีหลายๆเรื่องในการที่เราไปเที่ยวในสวนสัตว์ซึ่ง มันก็เห็นนิมิตและก็หมายสำคัญที่พระเจ้าสำแดงแก่เราก็คือเรื่องของการที่อินทรีทอง ตัวอินทรีทองเนี่ยผมไปเที่ยวสวนสัตว์เนี่ยบ่อยมากและ เวลาที่ผมผ่านอินทรีทองเมื่อไหร่เนี่ย คือต้องหาว่ามันอยู่ตรงไหนของสวนสัตว์ <laughs> อยู่ในกรงอยู่ตรงไหน
มันอยู่ต้นไม้ด้วยมีต้นไม้สามต้นมันอยู่ข้างบนด้วย
ของกรงเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยอะไรเงี้ยครับ คือผู้คนก็จะมามุงแล้วเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนวะอินทรีทองเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยอะไรเงี้ย ในทุกๆครั้งที่ผมไปทั้ง 4-5 ครั้งนะครับ แต่ว่า ตอนที่ เราไปครอบครัวของเราเนี่ย เดินไปที่กรงเนาะ อินทรีทอง ตอนแรกมันอยู่ตรงต้นไม้นะแม่เนาะอยู่โคนต้นไม้แล้วมันก็ค่อยๆกระโดดมาหาพวกเราอยู่ที่หน้ากรง
มันลงมา
อืม
อย่างอัศจรรย์แล้วแบบผมก็แบบงงเฮ้ย แม่วิบอกว่าคนหลายคนมากเลยหามันไม่เจอนะลูกมันแอบอยู่แต่พอเรามาเนี่ย
อืม
มันมาหาเราอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าโหนี่หมายสำคัญและการอัศจรรย์ แล้วก็ ไม่ใช่แค่นั้นไม่ใช่แค่เท่านั้นนะครับก็คือเราก็ แบบ เราก็ได้มีโอกาสถ่ายรูปกับมันนานเลยประมาณ 10-20 นาทีเพราะเราปลื้มใจที่พระเจ้านั้นทรงจัดเตรียมแม้กระทั่งสัตว์เพื่อที่เราจะพักผ่อนนะ ก็เนี่ยครับเราก็ได้รูปมา
อืม
คือมันก็อยู่หน้ากรงอย่างนั้นแล้วก็ให้เราถ่ายรูปจนกว่าจนเราเดินออกไปนะครับผมก็แบบว่า ผมก็ชวนน้องๆเดินไปดูที่อื่นแล้วผมก็พูดว่าเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวถ้าเราเดินไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็เดินกลับของมันแล้วมันก็ ไม่อยู่ให้คนอื่นถ่ายรูปแล้วพอตอนที่เราเดินออกไป
หนีพึบ
ประมาณ 4-5 ก้าวเราหันมาเดินไปจริงๆหนีเลย
หนีเลยบิน
อืม
คือพระคุณของพระเจ้าไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนก็ตามไม่ว่าเราจะทำงานไม่ว่าเราจะไปเที่ยวก็ตามพี่น้อง
เอเมน
พระคุณของพระเจ้านั้นติดตามเรา
เอเมน
แล้วก็พระพรของพระเจ้านั้นไล่ตะครุบเราฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
ขอบคุณพระเจ้าให้เราเชื่อและวางใจในพระองค์แล้วก็ให้เราเชื่อว่าเราเป็นที่รักของพระเจ้าไม่ว่าเราเผชิญสิ่งใดก็ตามความทุกข์ยากลำบากใดๆก็ตามไม่สามารถที่จะ ดึงท่านออกจากความรักของพระเจ้าได้เลยท่านยังเป็นที่รักท่านเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าครับ
ฮาเลลูยา